รูปใดนะครับ ตัวนี้คือตัวหลักนะครับ เบี้ยขอไข่สี่ ทางนี้ก็กินนะครับกินเหมือนเดิมนะครับ ใน อี พี นี้ก็กินเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนมาเล่นตรงนี้บ้าง เบี้ยคู่สวยแล้วก็จะเล่นแท่น เห็นไหม ตรงนี้ไม่น่ามีนะ ตรงนี้ ไม่ใช่นะ เพราะว่าแค่ทิ่มสูงนี่ก็ได้เปรียบแล้ว สีขาวก็จะได้เปรียบแล้ว ให้เลือกกินเลยนะ จะกินตัวไหน หรือจะไม่กินก็ได้ใช่ไหมไม่น่ามีตัวนี้ ก็เป็นตัวนี้ตัวเดียวถ้ากินแล้วเปิด ถามว่าตัวนี้เล่นสูงได้ไหม น่าจะได้นะ เท่าที่วิเคราะห์ดู ถ้าเจอแต้มแบบนี้นะครับ สูงได้นะครับ ถือว่าได้เม็ดกับเบี้ย อ่ะลองถ้า สีดำจะเล่นอุปการไม่ได้นะจะจะขัด เพราะจะเดินคนมาตานี้ไม่ได้ เม็ดเผื่อไว้นะครับ เผื่อไว้ให้สีดำเล่น ม้าอุปการเนี่ยพอปุ๊บเนี่ยแล้วเราค่อยขึ้นม้า สีดำจะได้ขึ้นขุน เพราะว่าจะไม่มีม้าตานี้ โอเคนะครับ ขึ้นขุนแล้วก็เป็นเม็ด ทางนี้ก็เป็นม้า โคนผูก เม็ด แล้วก็โคน แล้วก็โคน ถึงตรงนี้แอดมินแนะนำเล่นตัวนี้ สามเบี้ยนะ ก็เหมือนม้าโยงขวาสามเบี้ยสูงทั่วไปนะครับ ยึดตรงกลางนะ โดยอาศัยที่ม้าตัวนี้ ไม่อยู่นะ ไม่อยู่ตำแหน่งนี้มัน เล่นได้นะ ตรงสามเบี้ยสี่เบี้ยนะตอนนี้ปูมาเป็นม้าอุปการแล้วเล่นเป็นสี่เบี้ย อันนี้เป็นม้าอุปการ ซึ่งสี่เบี้ยนี่ถือว่าได้เปรียบเลย เพราะว่าไม่มีม้ามา สิบเอ็ดตาเดินนะครับ ไม่มีการกินเลยนะ นี่ครับ เน้นนอกเลยนะ ทางนี้เน้นใน ใน ทางนี้ใน ทางนี้เน้นนอก รูปแบบก็จะเป็น เบี้ยบ่อพลางล้วนๆเลยนะครับ ชุดเต็มเลยนะ อี พี แรกดูแต้มนี้ก่อนนะครับ ทิ่มไล่เม็ด ส่วนแต้มย่อยก็จะมีกินนะครับ เดิน บี ขึ้นมาแล้วก็อาจจะเอาเรือมากด เดี๋ยวค่อยดูทีหลังนะครับ แต้มย่อย ดูแต้มแต้มหลักก่อน ทิ่มเม็ด ทิ่มม้า ถอย นี่คือแต้มหลักนะครับ แล้วก็กิน มันจะเป็นทรงนี้ แล้วทิ่มม้า รูปนี้ในยุคก่อนๆจะถอยม้ามานี่นะ ถอยม้ามานี่แอดมินว่า มันเสียฟรีนะครับ เสียฟรีแล้วมัน มันก็ยังไม่ได้อะไรนะ ปูสั่งงั้นเรือกดตรงนี้นะครับ อี หนึ่ง ขุนโคนมานะมาเทียมลูกนี้ แล้วเราก็ปูสามนะครับ ปูตั้งนี้ดีนะเล่นเชิงเบี้ยก่อน ส่วนใหญ่ผู้เล่นสีดำก็จะกินนะกินหมด มันก็จะออกทรงนี้เราขุนขึ้นมาผูก เนี่ยถ้าเราได้ทรงนี้ถือว่าโอเคนะเลยนะครับสำหรับสีขาวและเดินเบี้ยตัวนี้ขึ้นไปนะครับ ซึ่งเป็นเบี้ยหัวใจสำคัญของลูกนี้เลยนะครับเบี้ย ดี สามไป ดี สี่ เราจะไม่เน้นข้างๆนะ สำหรับตีกับม้าเทียมเบี้ยคู่กลาง เพราะว่าโคนสีดำค่อนข้างเก่งนะ จะมาสร้างแท่นตรงนี้ก็ จะยากนะ ก็ต้องอาศัย ตัวใหญ่รูปแบบกันนะครับอันนี้สี ขาวเดินนะครับก็เป็นเม็ด ทางนี้ ม้าเม็ดโอเค ก็นิยมเล่นอยู่นะครับในระดับ สูงอยู่นะระดับสูงก็จะเล่นกันนะลูกนี้ อ่าเน้น นี่เล่นกันส่งนะขุนจะขึ้นมาทางนี้นะ เน้นเบี้ยคู่ริมนะ สู้กับลูกนี้ สู้กับฝั่งสีดำเน้นเบี้ยคู่ริมนะครับ อ่าทีนี้ มันก็จะมีอยู่ประมาณ น่าจะ หนึ่งช้อยนะครับ ตัว C สองช้อยแล้วก็พวกเบี้ยริม แล้วพวกกลิ่นประมาณนี้ ตัวอื่นน่าจะน้อยนะไม่มีนะเอาหลักๆ